สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเครื่องพ่นปล่อยละอองละเอียด ULV นะคะชนิดแบตเตอรี่ ยี่ห้อ PLUS-JET รุ่น CS-3030 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลทางเทคนิคของเครื่องกันก่อนนะคะ เครื่องรุ่นนี้นะคะกำลังไฟฟ้าจะอยู่ที่ DC 48 โวลต์ค่ะ กำลังมอเตอร์นะคะจะอยู่ที่ 500 วัตต์ ถังบรรจุสารเคมีนะคะบรรจุอยู่ที่ 5 ลิตรนะคะ ระยะการฉีดพ่นพ่นได้ 10 เมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องกันก่อนนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จแบตนะคะ 1 ชิ้น แล้วก็คู่มือการใช้งานนะคะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษอย่างละเล่มค่ะ หัวฉีดนะคะที่ให้ไป 3 เบอร์ก็จะมีเบอร์ 0.5 0.8 1.0 ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์สิ้นเปลืองนะคะ 1 ชุด แล้วก็จะมีตัวไขควงนะคะ 1 ชิ้นเอาไว้เปลี่ยนหัวฉีดค่ะ หน้ากากป้องกันสารเคมีนะคะ 1 ชุดพร้อมไส้กรองค่ะ สำหรับข้อดีของเครื่องรุ่นนี้นะคะ แบตเตอรี่สามารถชาร์จได้เร็วเต็มภายใน 1-1.5 ชั่วโมงนะคะ ใช้งานต่อเนื่อง 1-1.5 ชั่วโมง ระยะฉีดพ่นครอบคลุมนะคะพ่นได้ไกล ละอองไมครอนกระจายตัวแบบพิเศษ เพื่อควบคุมการกระจายตัวของเชื้อโรคและแมลง ถังบรรจุสารเคมีบรรจุอยู่ที่ 5 ลิตรนะ สามารถ ใช้งานได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องมาคอยเติม มีผลทดสอบค่า VMD ค่าสแปนจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ตัวเครื่องนะคะผลิตจากวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีนะคะภายใต้ ISO 9001 ปรับระยะการฉีดพ่นให้เหมาะสมกับพื้นที่ทั้งพื้นที่แคบและพื้นที่กว้างได้นะคะ มีระบบตัดสารเคมีอัตโนมัติขณะที่หยุดพ่นค่ะ ค่ะต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใช้งานนะคะของเครื่อง ก่อนอื่นนะคะให้เราเติมสารเคมีนะคะ โดยสารเคมีเนี่ยเราจะผสมจากภาชนะด้านนอกก่อนนะคะ ให้เข้ากัน จากนั้นนำมาเติมลงในถังบรรจุสารเคมีนะคะ ถังจะบรรจุอยู่ที่ 5 ลิตร เราสามารถเติมตามความต้องการได้เลยนะคะ ตามพื้นที่ที่เราจะใช้ฉีดพ่น จากนั้นนะคะปิดฝาถังสารเคมีให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามาตรวจเช็คตรงปุ่มปรับความแรงของมอเตอร์นะคะ ว่าอยู่ในตำแหน่งเบาสุดนะคะ ก็คือตำแหน่งนี้นะคะ แล้วก็มาตรวจเช็คตรงวาล์วปรับสารเคมีนะคะ ว่าอยู่ในตำแหน่งปิด เมื่อตรวจเช็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรามาเสียบสายต่อระบบนะคะ เข้ากับตัวเครื่อง จากนั้นนะคะให้เรามาเปิดสวิตช์เครื่องนะคะ แล้วก็นำเครื่องขึ้นสะพายไหล่หรือว่าจะใช้มือถือก็ได้นะคะ ให้หันหัวพ่นนะคะ ไปยังตำแหน่งที่เราต้องการที่จะพ่นนะคะ จากนั้นให้เรามาปรับปุ่มปรับความแรงของมอเตอร์นะคะ กรณีที่ใช้พื้นที่ภายนอกก็คือให้เราปรับให้สุดได้เลยนะคะ หากใช้พื้นที่ภายในก็คือใช้ตามความเหมาะสมนะคะของสถานที่ เมื่อหันหัวพ่นไปยังตำแหน่งที่ต้องการพ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเปิดวาล์วปรับสารเคมีนะคะ เมื่อฉีดพ่นเสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาปิดวาล์วสารเคมีนะคะ แล้วก็มาเบาความแรงรอบมอเตอร์นะคะ แล้วก็ปิดสวิตช์นะคะ กรณีที่เราลืมปิดวาล์วสารเคมีนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีระบบปิดสารเคมีอัตโนมัตินะคะ ขณะที่หยุดพ่น แต่ว่าครั้งถัดไปถ้าเราจะใช้งานนะคะ ก็ให้มาตรวจเช็คตรงวาล์วปิดเปิดสารเคมีนะคะ ว่าอยู่ในตำแหน่งปิดแล้วนะคะ หากเราลืมปิดวาล์วเคมีนะคะ การใช้งานครั้งถัดไปเนี่ย มันจะทำให้ละอองพุ่งออกเลยนะคะ ถ้าเราลืมปิดสารเคมีต้องตรวจเช็คทุกครั้งค่ะ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีตัวอุปกรณ์เสริม นะคะ อุปกรณ์เสริมก็คือจะเป็นท่อพ่นนะคะ ที่มีขนาดความยาว 70 เซนติเมตรนะคะ ใช้สำหรับพ่น ในพื้นที่ใต้โต๊ะ พื้นที่แคบนะคะ หรือว่าแนวดิ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนหัวฉีดนะคะ เราจะเปลี่ยนหัวฉีดเป็นเบอร์ 0.5 ค่ะ ใส่เบอร์ 0.5 นะคะ ให้เราใส่หัวฉีดลงไปที่หัวพ่นค่ะ จากนั้นนะคะใช้ไขควงขันให้แน่นค่ะ เมื่อแน่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถนำเครื่องพ่นไปฉีดพ่นตามพื้นที่ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือกรณีที่เรา ต้องการฉีดพ่นฆ่าเชื้อโรคเชื้อราเชื้อไวรัสนะคะ ด้วยละอองไมครอนขนาดใหญ่ ให้เราไม่ต้องใส่หัวฉีดนะคะ สามารถปรับอัตราการไหลผ่านระบบวาล์วได้เลยนะคะ หรือถ้าเราต้องการที่จะฉีดพ่นกำจัดยุง ยุงลาย ยุงรำคาญนะคะ ก็ให้เราใช้หัวฉีดที่ไปพร้อมกับเครื่องนะคะ หัวฉีดก็จะมี 3 เบอร์นะคะ มีเบอร์ 0.5 นะคะ อัตราการไหลจะอยู่ที่ 4.1 ลิตรต่อชั่วโมงค่ะ เบอร์ 0.8 นะคะ อัตราการไหลจะอยู่ที่ 6.5 ลิตรต่อชั่วโมงค่ะ เบอร์ 1.0 นะคะ อัตราการไหลจะอยู่ที่ 8.2 ลิตรต่อชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ เสียบสายต่อระบบเข้ากับตัวเครื่องค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาเสียบปลั๊กนะคะ เข้ากับไฟบ้าน สังเกตได้ว่าตรงสถานะนี้นะคะ จะขึ้นเป็นสีเขียว เสียบสายชาร์จนะคะ เข้ากับตัวเครื่อง สังเกตอีกครั้งนะคะ สถานะจะขึ้นเป็นสีแดง รอจนกว่าสถานะจะกลับมาขึ้นสีเขียวอีกครั้งนะคะ ก็คือ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการขั้นตอนใช้งานเบื้องต้นของเครื่องนะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ